รอมานานสำหรับวันโอนเงินวันนี้มาเช็คไปพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจ้งข่าวกำหนดการโอนเงินเยียวยาของท่านที่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ รวมไปถึงนายจ้างในมาตรา สามสิบสาม ซึ่งมาจากการให้สัมภาษณ์ของนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน ได้ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมา ว่าจะมีการโอนเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนทั้ง ห้า กลุ่ม ในวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ กันยายนนี้ค่ะ ส่วนวันโอนเงินจะมีการแจ้งให้ทราบอีกครั้ง และท่านที่จะได้รับเงินเยียวยาในช่วงเวลาดังกล่าว จะมีทั้งหมด ห้า กลุ่มดังนี้ค่ะ กลุ่มที่ หนึ่ง ท่านที่อยู่ในมาตรา สี่สิบ ใน สิบเก้า จังหวัด ที่สมัครและจ่ายเงินในวันที่ สี่ถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม จำนวน สองล้านหกแสน คน กระทรวงการคลังจะโอนเงินงบประมาณมาให้ในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ค่ะ กลุ่มที่ สอง ท่านที่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัด ที่มีการประกาศล็อกดาวน์ สอง เดือน จะได้รับเงินเยียวยาในรอบที่ สอง อีกคนละ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ในกลุ่มที่ สาม นายจ้างมาตรา สามสิบสาม ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัด ที่มีการประกาศล็อกดาวน์ สอง เดือน ก็จะได้รับเช่นเดียวกันค่ะ ในกลุ่มที่ สี่ ท่านที่อยู่ในมาตรา สามสิบเก้า ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัด ที่ประกาศล็อกดาวน์ สอง เดือน จะได้รับเงินรอบที่ สอง อีกคนละ ห้าพัน บาทค่ะ และกลุ่มที่ ห้า ท่านที่อยู่ในมาตรา สี่สิบ ใน สิบสาม จังหวัด ที่ประกาศล็อกดาวน์ สอง เดือน จะได้รับเงินเยียวยาในรอบที่ สอง อีกคนละ ห้าพัน บาทค่ะ สรุปเกี่ยวกับการจ่ายเงินเยียวยาค่ะ ทุกมาตราจะได้รับเงินในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ กันยายนนี้ และมาตราไหนจะได้ก่อนหรือหลัง ต้องรอทางประกันสังคมแจ้งวันโอนเงินอีกครั้งค่ะ แต่ทุกมาตราจะได้รับเงินไม่เกินสิ้นเดือนกันยายนนี้แน่นอนค่ะ ขอให้ทุกท่านอดทนรออีกนิดค่ะ เวลาที่ทุกท่านรอคอยใกล้จะมาถึงแล้ว อ้อยจะคอยเช็คข่าววันโอนเงินเยียวยาให้เรื่อยๆค่ะ ถ้าท่านมีคำถามเพิ่มเติมสามารถฝากไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ แล้วพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ